สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องแทนคือเก่าพี่น้อง ขึ้นมาป้ากำลังเตรียมเครื่องของ กำลังตำหมาก
สบายดีพี่น้อง กำลังสิตำ
ตำ
ตำหมากแตง
ตำหมากแตง ผสมหมากถั่วพี่น้องเอ้ย ปะตะอะนะ ปาดหมากพริกคือใส่หลายแท้
อ้าว หาว่าเผ็ดๆ ใช่ปะ เผ็ดแต่เท่ได้ อยากซื้อหายอยู่
พูด
เผ็ดๆ ใช่ปะ
เผ็ดๆ โลดซะ
เขาจะกินสมน้ำมันจะ
มีข่าวร้ายเลยพี่น้องเอ้ย ไก่เหี่ยมื้อใดอีกปะ
ไก่เหี่ยมาสองมื้อเลย
ไก่เหี่ยมาสองมื้อเลย ไก่กับไก่ผู้พี่น้องเอ้ย
ไก่ผู้แพงแพง ไก่ผู้ตัวน่ะ
เพิ่นเอาขากินคงดีว่าซะ
เขาโจมไปกินอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่แนวเสียผู้ขา
ข้าวป้ากะเสีย อิหยังกะเสีย เสียทุกอย่างเลย
เขาก็หาเพิ่นมากินดอกพี่น้อง
เขาก็หาขอ บ่แม่นว่าอันนั้นพี่น้อง หายืมนี่แหละ หายืมเอื้อยน้องมากิน มากิน เวลาแล้วไฮ่แล้วนากะ แทนเพิ่น กำลังสิตำ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหล กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าจักสิมีหยังแหน่ มีตำหรือว่ามีแต่ตำหรือว่ามีหลายอย่างนำบ่จักแหละพี่น้องเอ้ย
ติดมันบ่หับ มันนอนหรือว่ามันแล่นรถก็บ่ฮู้จักเด้
ปลาแดกลงไปพี่น้อง ปลาแดกปรุงยั่วๆ พี่น้องเอ้ย เอาบักนาว ยั่วๆ พี่น้อง รอเบิ่งรอชมตอนกินพี่น้องว่าสิมีอะไรบ้าง แล้วเรียบร้อยไปที่เรียอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
Video.
มีแกงเห็ดละโงก แล้วก็ตำ แล้วก็ทอดปลา แล้วก็อันนี้ซุปหน่อไม้บ่ หรืออูหน่อไม้
ซุปบ่ทันละซุป
ตั้งกล้องใหม่แน่ว่าซะ มันคือเหลื่อม เจ้าสิตั้งมุมใดพี่น้อง มันเหลื่อมไปเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามันคาตั้งกล้องมันนั่นสั่น แล้วมันก็เลยเห็นนั่น อันน่ะไปเบิดพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มันอยากเหลื่อมแหน่จักหน่อย พู้น ยับซิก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  ให้เห็นหน้าเห็นตาแน่ เออ นั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
พู้น
พอได้กินแล้ว
หน้าใหญ่โพโวอยู่
เหลือกล้องพี่น้อง
สองพ่อลูกนี่
กินข้าวเด้อ
สบายดีป่าลุง
สบายดีลุงนะ
สบายดีป่าลุงนะแม่บักหลานะ
เออ ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
ง่ายโดพี่น้องเอ้ย
ง่ายโดยคือเก่า
แม่เอาขนมให้แกงผ้ากินเถอะ กูจะว่าเพิ่นจะกิน แกงผ้าลงก้นให้น้ำ
แล้วโลด
พี่แม่เป็นอย่างนี้นะสู เนี่ยก็อุ้มลงไปลุ่มพุ้น ไปหาแม่ทอน
แต่มันเกลียดเฮาบ่
นี่มันก็
เฮาปลูกมามัน
มันแซ่บอะ
สิมาบักนั้นมันนั่งกินอยู่
ได้บ่ทันจุก
เอามาให้มัน มันก็ถิ่ม ถิ่มโลด ดึกถิ่ม กูแล้วจากกูแล้วจะไปเก็บ
ฮะ กูไปจ่งให้เป็นของดีเนี่ยว่ะ กูให้บักนุ่มไว้กับของดีขนม
เราแกะแล้วเอื้อย น่ะ
ใครเห็น
ปลาอ่อนน่ะ เราแกะแล้ว นั่นน่ะ มันคือ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว โอ้ย
เขาจะเฮ็ดสไตล์นี้บ่ฮะ
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตร
เฮาน่ะว่าแล้วแล้ว มื้อนี้ขาดไปหลาย ขาดไปอยู่สองสามคนพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวแล้วหลาน เมื่อบ่มาอยู่นำแม่ใหญ่ ฮะ ทางแน่ได อีกินขับรถบ่ได้เป็นได แม่ใหญ่มั่งริ้วเลยแล้วนี่
แล้วก็มีอาชียาคือแซ่บ บ่มันอยากมาสิ
ได้ยินบ่ แม่ใหญ่ขับรถบ่ได้เป็นได
อ้าว
กูบอกว่า
อยู่
อุ้มหลัดไฟมุงเลยแล้ว ไม่พาลุยหน้าอยู่หรอก
ปิดโทรศัพท์ไว้เด้อ
โอเคละ
แล้วก็โทรมานำ
อีร้อยพินน่ะได้สิโทรนำ
บ่ได้ ชูปิดไว้เบิด ชูปิดของอยู่นี่ไว้
เลยขิม
เราโทรเข้าไปหรอก
แต่ยายพายังเจอมาแหละ
เอาก็เรื่อง
ไม่ค่อย
เดี๋ยวหันหลังไปเพิ่มเพิ่มอุ้มร้านก็เซาะเซาะมาแล้วก็สิทั้งต่อยทั้งด่าเธอแล้ว
ขี้แตกยังวะ
ตะกี้เราเที่ยวหาเยอะเลยอยู่นี่ ลัดนางลัดหัวโมง ยังทำไม
เพียงย่างลัดนี่แหละ ร้านซ้ายกับร้านสามเห็นอยู่ พอแทนกับอาแคทนะ อยู่ที่รถถีบ
มา
บางทีก็อาแคทขี่ผู้เดียว บางทีก็พอแคทย่างกับแม่ใหญ่ กลายเป็นเนื้อหนาเฮือนแหละ บานเห็นเขาอันนี้ อันนี้ก็มาเอิญบานนี่สิประมาณใหญ่ สิประมาณส่ำอันลูกลุงเซนนี่แหละ ส่ำอันฝาน เห็นพากันขี่รถถีบใหญ่กว่าคนอีก ว่ะ
อีนี่เนี่ยสิส่ำนี่แล้ว กำลังดื้อ อยู่วางเฮือนแม่เฒ่าปอกอะ น้องปะถอยืนตะกี้ เอาไปเฮ็ดนา งมหาอีนี่จนทั่วหนอง บ่ตายเฉย ชั่วโมงหนึ่ง
ตกน้ำนะ
เออ มันจะรวยไปแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ อากูกอไผ่ผู้
ไม่เห็นได้มันจะบ่ตายหรอก
ฮะ งมหาทัน หลายคนละมุม ดีแต่มันบ่ลงเลิก ยังว่า <laughs> หน้าตัวเราคายซื่อรถมันได้อะ เยอะนี่ยังว่าน้ำให้หน้าเพียงหัวเข่าหนึ่ง เห็นแต่มันไฟมันโผดกินตัวผู้ ว่าจะรัวดีตาย
หรือได้อันคนตกน้ำนี่ เฮาไปจับนี่บ่อยากอยู่ได้
บ่แล้วมันมื่น
ก็เป็นอะไรคือเป็นนั่น
มันมื่นลุยลุย
มันบ่ฮอดขาดมันบ่จักแหละ
อันเห็นหลานตกน้ำในเฮือนน่ะ
ตาย
บักอ้าย
บ่
บ่ตาย
เออ สิพากันลงน้ำจะบ่จับ
เฮาสิไปจับอันแบบนี้จับบ่อยู่ ลุงน่ะจับผม
ลืมบอกเจ้าว่าบ่ให้ลงน้ำห้วย
มันมื่นบ่
มันมื่น
มื่น
มันลุยเลย
มันลุยไปเลย
เอามันคือแนวนั้นเนาะ
ของผมไป
เว้ยมาหาน้ำให้ลูก มันมื่นลุดลุดนี่ ลุดลุด
ที่ลื่นนี่บ่จักแล้ว พากันดิ้นน้องเรื่องนี้ก็นั่งซอบอยู่หัวบันไดนั่นแหละ นั่ง
ปล่อยไปลงน้ำห้วย
เฮาโดดจับนี่บ่อยู่ จนได้เอาใส่
เออ ลงน้ำกันเลย
ถ้าบ่กินออกลูกไม่แก่ก็
มันบ่แนมนำเด้อ หิมะจะปล่อยไปก็ได้
เคี้ยวเลยน้องแทนก็ได้
ดูให้ค่ะ
แต่ว่าน่ะเทิงงุ่มเทิงไห
หัว
<laughs> สามคนหา เวลาพอไปแล้วเห็น ไปเห็นอยู่ผู้ต้นในหน้า
เบิ่งกูมืด มืดแล้วกูอยากหายกูก็ยังหายจักเดือนแล้ว กูยังบ่เห็นเลยว่า แต่สิออกว่าโอ้ยจะเฮาเก็บเนาะ เป็นหมู
บักดาวว่าหนาวเบิดเลยห้องไปอะ ดอนนี่น่ะ ทางเตียงประตูเรื่องน่ะ
หนาวมันไปหาไผ
ดอนหน้าเท่าไหร่อะ ปากวงอะ
ไผกับข้าไปหา
สุดยอดเลย
หาดำนา ไผกับดำนา เมาดำนา
เนาะ ช่วงนี้
ปีนี้เบิ่งกูไปหาปะสิว่า
เพราะมันก็เดือน 8 เดือน 9 บ่นี่
ลุงตื่นมาว่า มันหนาว
มันกัดตาลูก
เดือน
ไปแนวนี้นะ บ่เห็นหลานว่า โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงลุงเอาขึ้นมาให้ ลุงไปหาเยี่ยงว่า
เมื่อวันศีลตลอด ช่วงนั้นก็ศีลแปด ตอนนี้มาศีลเพ็งมาหาหลาน ย่างหาหลาน มีตุ้ย เมื่อวันศีลยังวะ
มันจึงจะเจอกัน
ตุ้ยตัวใดประเด็น
ตุ้ยสวน
สวน
ตุ้ยแตงปอนเด้
เป็นพี่น้องกันบ่ ห้องลุง
อ้าย ลุง
อ้ายจังได๋ ชวนน่ะเป็นเชื้อเดียวกัน
บ่รู้บ่ละ
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้ เป็นพ่ออัน เป็นพ่ออันนี้เด้
พ่อเสี่ยว
พ่อเสี่ยวของพ่อเฒ่า แม่เสี่ยว
ไปเสี่ยว เสี่ยวกับพ่อใหญ่ ย่าน่ะ นับถือเป็นอ้ายเป็นน้อง
นับถือเป็นอ้ายเป็นน้อง
หมอน้อยโทรขึ้นมาบ่
กับตาดองนี่นะ กูบอกไว้แล้ว ให้เราปลงพลัน บอกละเอียด บอกแล้วมันคัก ปลงพลัน จะมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา มันมาหาเรื่องหาราว ว่ามันคักนะ กูบอกว่าเรามันน่าจะปลงหา มันขายมันก็ย้ำแล้วอีก อย่าลืม
เอาละ
หาคนหาติดมัน
นะ กูเห็นกินข้าวหำ
กินไม่ได้กินกับเอื้อยมันจะกินจะค่ำแล้ว
ทำมันอย่างบ่อย่างตามกิน อันให้กินน่ะยังเฮิง
กินนำเอื้อย
ข้าวจี่ก็กิน
กินบ่สิกินข้าวได้มันล่ะ
เอื้อยก็หิวแฮงหม่ำ
มา บ่ได้บ่ายโมง
มาแล้วแบบหมูยอผักขาวมาเลย จิลือจิลือ แต่ก็หมอสิว่าว่าเลย
ว่าก็มาตอนนั้นเสียเด้ แล้วจะพาเมือทางนั้น อาสิเมือบวช
ไป
แม่เฒ่าเพิ่นให้
ไป
มันเลยให้มาบัก มาลงบักนี่ จักสิอยู่ที่ไหน กูจะขุดมันขึ้นมาอีกแล้ว จนสิตายเลย บ่จักอิหยัง
พ่อแทนก็บวชบ่ได้ เชื่อมเหล็ก
ไปเยอะบวชจุ่มแม่เฒ่า
บาปกินหัว
ไปเชื่อมเหล็ก มือตาบ่คืนไป
เป็นบาปใหญ่
กลับแล้วสิได้อีก คนกับคนมักได้อีก
บ่ไหวน้องลาพี่น้องเอ้ย ลาพี่น้อง พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืม
เออ สบายดี
ป่าลุง
คนมักคนปล่อยกันแต่เก่าอยู่แล้ว
ป่าลุง เออ
ขนาดกูตายมึงยังตั๋วกูอีกว่าซั่น แต่ถ้าตายกับตั๋วกันสนั่นอยู่ หาเห็ดปวกเลย